เทียนไอ้เท่าน่ะ
โอ้
หนูมาเบิ่งแล้วนี้จะไปบ้านน้องโก
โอ้ มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ
เป็นแฟนนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดี ขอบคุณพยานทีมงานบ่าวผู้ไทยนะครับทีมงานอะไร ทีมงานไอแม็ก นะครับ จู สิยุไก่สัญญาณไม่อาจจะตัดหน่อย ผู้ใดมาเมืองสาวหน่อยเมื่อนี้ก็ขอให้รับเรื่อยๆเฮงเฮงปังปังดังดังอยู่ดีมีแรงน้ำกันขอบคุณไปยังกำลังแจกเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ ขอบคุณทีมงานป๋าช่วยพาม่วนเจหลีพาเพลินนะครับเมื่อนี้นำทีมงานมานะครับดูแลทางด้านเครื่องดื่มขอบคุณไปยังนะครับบริษัทช้าง นะครับนี่ สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับจับจองมองหาที่นั่งกันได้เลย นะครับผู้ใดมาหอดจอดถึงแล้วการแสดงบนเวทีอีกจะน้อยก็สิเริ่มขึ้นแล้ว3 ทุ่มตรงโดยประมาณ นะครับ3 ทุ่มตรงโดยประมาณก็สิมีผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นก้าวเปิดงาน มีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตามพี่มีน้องตามน้องนะครับมาได้เลย
ครับพี่น้องครับมาพี่น้องมาหาจับจองหาที่นั่งได้เลยนะครับผมมาก่อนนั่งหน้าจับจองหาของนั่งได้เลยพี่น้องครับ
วันนี้ปลอดฝนนะครับวันนี้องค์พระพิรุณเป็นใจ
ใช่ครับ
ผู้เริ่มคนออกคนแรกไม่กินอยู่นี่พร้อมมวลพร้อมซื่นหลายคนติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินก็มีการส่งต่อเปลี่ยนรุ่น ผู้ละคนอยู่วงสาวน้อยแพงแล้วก็มาสาวน้อยหนึ่งแล้วมาสาวน้อยสอง
พี่น้องครับผมมาพี่น้องครับโอ้บ้านไก่เรียกเคียงมาเด้อพี่น้องครับมา เราเริ่มทำการแสดง3 ทุ่มโดยประมาณนะครับสถานที่จอดรถกับกว้างขวางพี่น้อง
แม่ เมื่อนี้ผู้ใดสิวันผู้ใดสิเมาเต็มที่เลยเมื่อนี้
จัดให้เต็มที่เลยครับผม
แมนครับบริหาร ร่างกายเอ็กซ์ไซส์ผ่อนคลายกันได้เลยครับศิลปะอีสานบ้านเฮานั่นคือหมอลำ
แน่นครับ ส่วนท่านใดที่มาถึงแล้วมองหาห้องน้ำห้องน้ำจะอยู่ฝั่ง
ห้องน้ำนะครับบริการอยู่ฝั่งทางด้านนะครับขวามือของท่านผู้ชมพี่น้องขอมาแล้วสีขวามือคุณละครับคุณละห้องน้ำ4-5 ห้อง
มี2 จุดนะครับผมมี2จุด
นะครับ
จุดหนึ่งอยู่ข้างลำโพงฝั่งซ้ายมือของเวทีนะครับผม จุดที่สองนะครับผมอยู่พุละติดสังกะสีเลยนะครับผมตรงไฟแจ้งๆนะครับผม
ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องครับเวทีแตกต่างไปสาวน้อยเพชรแพงก็เป็นอีกอย่างหนึ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็ในตรีมคนละธีมคนละรูปแบบเนาะ
ครับผม โอ้นะครับผมคุณแม่มาแล้วบัดนี้
แม่นพี่น้องเนาะแม่มากกับดีใจหลายเนาะค่ะเนาะ
ทีมงานสวัสดีทีมงานครับ
แม่เรามาแต่เมื่อคืนแล้วเด้คุณแม่เรามาจอบเบิ้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับผม
โอ้
โอ้ดีใจหลายพี่น้องครับ
สุดยอดเลยสุดยอดเลยพี่เปรมนำทีมสุดยอดเลยครับผม
พี่น้องมาปูศาสตร์ไปตั้งแต่เมื่อวานก็มีนะครับผม
สุดยอดเลย
มาปูไว้แต่เมื่อก่อนก็มีเด็กซ้อมตั้งแต่เริ่มเลยนะครับผมมาจอดไว้นะครับ สวัสดี กลุ่มยูทูบเบอร์ด้วยนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ที่เดินทาง
วันนี้
เดินทางมา
นะครับประชาสัมพันธ์ไปยังยูทูบเบอร์
มาพี่น้อง
ต่างๆนะครับ
ครับ
คงเข้าใจในกฎระเบียบก็คือวันนี้เรา
กลัวนึงเหมือน เออ
สดเราทำการไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับเราไม่อนุญาตให้ไลฟ์สดนะครับทุกช่องทาง
จริงเหรอ
ครับแต่ว่าถือว่า พี่น้องบันทึกได้แล้วก็ลง9 โมงเช้านะครับ แล้วก็ถ่ายเป็นคลิปได้
ถ่ายเป็นคลิปได้นะครับผมลงได้ตอนเวลา9
ครับ
โมงเช้าเป็นต้นไป
ดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ลูกก็ถ่ายได้นะครับลูกก็ถ่ายได้ทั้งคืนปกตินะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อ
เอาบ่ทันติดสมองยังว่าเขาเจ้าติดแถบโอ้มัน
สวัสดีครับ
อ่ะพี่น้องที่เดินทางเขามาหอดแล้วหาจับจองหาที่นั่งไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆ
อ่ะ ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดกลุ่มเปิดด้วยนะตอนนี้นะครับผม
ป้าสุดยอดเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
รีบเร่งเร็วไวครับอย่าโอ้เอเทใจซื้อบัตรออนไลน์ได้ที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมหรือพี่น้องกำลังเบิ่งไลฟ์สดอยู่นี่นะครับผมจะมีลิงก์อยู่ข้างบน
เอา
กดเข้าไปเลยครับแล้วก็อาจจะเป็นข้อความให้นะครับผมแล้วไงพี่น้องกดเข้าไปตามขั้นตอนเลย
ยอดครับมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
หรือซื้อบัตรยกเพจซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับผม ในราคาสุดคุ้มครับ129 บาทเท่านั้นเองนะครับผม
เดี๋ยวอีกเจ้าหน้าที่งานประชุมกันหลังเวทีนะครับวันนี้ปู่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ปู่ผู้รักษาค่ายอผู้มอบค่ายอให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับจนมาหอดเมื่อนี้เสื้อในสิ่งที่ นะครับ มองบ่เห็น
บ่เห็นบนว่าบ่มี
บ่แมนกับบ่ยะขวมยะกาย
แมนครับ
ค่ายอ้อเนาะนะครับแต่ค่ายอ้อ2ครับค่ายอ้อ2ก็จะมาในปี 2569 นี้ครูเทพครูผีครูคน
ว้าวนะครับ
อันแรกอันเอียงก่อน
อันแรกนี่อันผู้เขียนของ
ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์
แมนครับ
นะครับ ขอบคุณสำหรับภาคแรก 98 ล้านบาทนะครับ
พี่น้อง
รวมขายทุกๆ แพลตฟอร์มนะครับได้ 98 ล้านบาทนะครับ เอาผู้ใดมาฮอดจอดถึงแล้วครับ จับจองมองหาที่นั่งกันได้เลยนะครับ ฟังใส่ฟังขัวกับซิมีนำดื่มนำฟ้องบริการ
ครับสบายดี
นะครับ ขอบคุณไปยังทีมงานป๋าช่วยพาม่วนเจหลีพาเพลิน
ครับแม่เอามวนมวนๆแม่
ตอนนี้ก็สามารถไปซื้อได้เด้อพี่น้องเพียงแค่ว่าไฟยังบ่เปิดซื่อๆนะครับ ผมเครื่องปั่นไฟก็กำลัง
กำลังมากำลังมา
นะครับ มาพี่น้องครับ
ตอนนี้อาจารย์ได้ตีเก็บเต็นท์ไว้เรียบร้อย วัดดวงกันเลย
วัดดวงกันไปเลย
เพื่อความสวยงามของฉากของเวทีนะครับ
ปลอดฝนแท้แน่นอนครับ วันนี้ไม่มีแน่นอน
วันนี้ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีปีนี้ฤดูกาลนี้เหมือนเดิม
ครับผม
อาจารย์พิกทุกเขาหลวงนะครับนำทีมมือกลองเสนอในน้องม่อนนะครับน้องม่อนน้องร่องมาเสนอแทน
โอ้ มันหลายถามเอาเด้อ
ทีมรับรองมาช่วยสาวแกงใหม่เมื่อนี้ว่าผิดหวัง
ติดของเวทีแท้แน่นอนครับ
กับระบบเสียงจากอภิมหาสารซาวโดยเสียนนท์
ครับผม
นะครับ ระบบเสียงชอช้างโดยอาจารย์ช้างมิกเสียงวันนี้โดยพี่ปื๊ด
ปื้นนะครับ
รับรองว่าพี่ปื๊ดมันก้าวขาแกพี่ปื๊ดที่อัดให้เต็มๆได้มาระบบกระพือ
เยี่ยมกระพือ
ตัวเฮสตัวเฮสตัวเฮสที่แปลได้หลายอย่าง
เจอกันคลิปหน้าครับ
ดัง
เออกระพือ
ครับ